โอ้ อือ อี ดูพี่น้องดู โอ้ย โอ้ หรอย ความมันพี่น้องดูครับ ความมัน โอ้ ไปแล้ว ครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบนะผม ก็มาพบกับผมนะ ช่องยูทูบนะ คิงผักกางมุ้งนะ แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจครับ แฟนเพจเฟซบุ๊ก ไม่รู้จักยาวครับ เบียร์ สวัสดีบายคิงผักกางมุ้งครับ ไปคลิปนี้ก็มาชมกันต่อครับ ล้มไม้ยางครับพี่น้อง 9 ไร่ครับ แปลงนี้ไม้นี่ใหญ่มากครับ ดูครับ ต้นพี่น้อง น่าดูมากไม้แบบนี้ นี่ครับ คอนโทรลโดยน้าพงษ์นะครับ น้าพงษ์ สายจ๊วด เนี่ยครับ เอาต้นเล็กออกก่อนพี่น้องดูครับ ต้นๆ นะครับ ใหญ่มาก ดูครับ ดูปลายพี่น้องเนี่ยครับ ปลายที่เราไม่ยืนไป ไม่เข้าใกล้นะครับ เพราะว่าปลายมันสานกันนะครับ ประสานกันแน่นนะครับ อุ้ย อี โอ้ โอ้ ว้าว โอ้ อือ อี ดูพี่น้องดู โอ้ย โอ้ หรอย ความมันพี่น้องดูครับ ความมัน โอ้ ไปแล้ว อี แหม ต้นๆ นี่ได้แรงพี่น้อง ถึงใจครับ มาได้ตายก่อน ได้แรงอก ได้แรงอกพี่น้องนะ สุดเบอร์เลยครับ ไม้พันนี้นี่น้อยน้อยนะครับเดี๋ยวนี้ ต้นยางอายุ 40 ปีนี่ ชมยากครับ ไม้ใหญ่แบบนี้ คลิปนี้ก็เราก็จะถ่ายดูหลายเรื่อยๆ นะครับ หลายคลิปนะแปลงนี้ เพราะว่าหาชมยากพี่น้อง ไม้ใหญ่ๆ โดนใจสายดันครับ สายล้มนะครับ สายล้มไม้แน่นอนครับ โอ้ ดูครับ ดูพี่น้องใหญ่ไหมใน ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอาครับ น้าพงษ์ สายจ๊วดจะได้ครับคลิปนี้ โอ้ ใหญ่มากพี่น้องดูครับนอนยาวนะครับ ต้นนี้ประมาณ2 ตันกว่านะครับ เนี่ยน้ำหนัก เนี่ยพี่น้องต้นเมื่อกี้ ดูเอาครับ ใหญ่สุดๆครับ โอ้ โห ไปแล้วพี่น้องดูครับ โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สาเหตุที่ผมไม่ตัดก็ไปตายใกล้นะเพราะว่าปลายไม้นี่อันตรายมากพี่น้องมันดีดได้นะครับ ดีดได้ไกลนะครับกิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้นี่อันตรายมากพี่น้องเราต้องดูดีๆครับ นี่แต่ต่อลั่นพี่น้องก็สุดๆกันนี่ ไม้ใหญ่ๆนี่ยิ่งล้มยิ่งดูยิ่งมันครับ ขอบคุณกับฝีมือครับอีกหนึ่งคนน้าพงษ์ครับสายจวดของแต่ ไปนี่ครับพี่น้องมาเปิดล็อกใหม่อีกแล้วครับ น้าพงษ์มาเปิดล็อกใหม่ ว้าว ถ่ายยากมากพี่น้องผมบอกเลยแปลงนี้ โอ้ โอ้ โอ้โหร้อยพี่น้องร้อย ดูครับ ว้าว กลม ใหญ่มากครับ มันมากพี่น้องเราก็หามุมตายยากมากครับ เพราะเราต้องระวังไม้ด้วยครับแล้วก็ ไม่ให้ย้อนแสงนะครับ หามุมยากนะครับ นะครับ ไม้แบบนี้นี่ผมบอกเลยครับไม้อายุ40 ปีนี่ ใหญ่แบบนี้นี่ ดูก็ตอนก็ล้มนี่ดูยังไงก็ไม่เบื่อครับ นี่ครับดูต้นนี้พี่น้อง ว้ายใหญ่มาก ดูอีกต้นครับ โอ้ สุดจัดประหลัดบอก โอ้ตัวพี่น้องไอ้ผม ก้าวไปใต้เกได้ปลื้อ โอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บอกได้คำเดียวว่า สุดยอดครับ เออ วอดพี่น้องอร่อย แทรกเตอร์นี่แรงมากนะครับ ดูครับ ผม โอ้ จูดไกลเป็น100 เมตร โอ้ ไปลองดูต้นใหญ่ครับ อยู่เก๋ไม่ได้กินเงินไร โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูครับดู เดี๋ยวยังมีเยอะวันนี้เลยพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้แม่น้องตัวนี้เดี๋ยว ตอนนี้กำลัง clearing ครับ clearing พื้นที่นะพี่น้อง พูดกลางบ้างพูดใต้บ้างครับ นี่ครับ ดูตอนนี้พี่น้อง ต้องดูครับไม้ ต้องยาวต้องใหญ่ครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นแม่น้องครับผมแม่น้องก็คือ ต้นที่มันใหญ่นะครับต้นที่มันใหญ่ ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ หรือว่า โตสุดนะครับในแปลง ภาษาใต้ก็เรียกว่าแม่น้องครับ คือต้นที่ใหญ่ที่สุดครับของแปลงเนี่ย เดี๋ยวจะดูครับน้าพงษ์ล้มแน่นอนต้นนี้ แต่ว่าใจที่ผมไม่ตายใกล้นะครับเพราะว่า save ตัวเองครับมันจะมีกิ่งไม้พุกครับ